ลา
เอาละนะเด็กๆวันนี้ครูจะให้ทำกิจกรรมนะกิจกรรมนี้เรียกว่ากราฟชีวิต กราฟชีวิตเนี่ย เธอต้องนึกย้อนกลับไปดูเมื่อเธอเกิด แล้วก็โต ชีวิตเธอมีขึ้นมีลงยังไง นะแล้วเราก็เขียนไปว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง จะทำงานอะไร จะมีครอบครัวแบบไหนจะมีเพื่อนยังไง เมื่อกราฟชีวิตเธอเสร็จแล้วเธอก็ส่งให้รุ่นพี่ ทุกคนของหัวหน้ายูนิตของเธอเพราะรุ่นพี่ของพวกเธอได้ทำมาก่อนแล้ว นะเขาจะให้คำปรึกษาที่ดีกว่าเธอได้ โอเคไหมคะ ทุกคนเข้าใจนะ
กระดาษทุกใบจะถูกเก็บไว้ใน time capsule นี้ เมื่อถึงวันที่น้องประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว พี่อยากให้เรากลับมาที่นี่ กลับมาโรงเรียนที่อบรมสั่งสอนพวกเรามา กลับมาหาคุณครูที่รักและหวังดีกับพวกน้อง แม้ว่าบางครั้งท่านอาจจะดุ อาจจะบังคับหรือใช้วิธีการที่พวกเราไม่ถูกใจบ้าง แต่จงรู้ไว้ว่า พวกท่านน่ะรักและหวังดีกับพวกเรา กลับมาขอบคุณท่าน แล้วก็เปิด time capsule เนี้ย ว่าน้องๆได้เดินไปสู่เป้าหมายที่เขียนไว้มากน้อยเพียงใด ให้ท่านได้ภูมิใจว่า อย่างน้อยที่สุดแล้วอะท่านก็เป็นส่วนเล็กๆในความสำเร็จของพวกเรา
ตอนนี้นะครูทุกคนทั้งหมดนี้ เรามีรายกลุ่มแล้ว พวกรุ่นพี่ก็เข้ามาในกลุ่มแล้วรุ่นน้องบางคนเขาเข้าแล้ว แต่ใครที่ยังไม่เข้า ก็บอกเพื่อนให้แอดเข้ามาเผื่อจะมีอะไรปรึกษาในอนาคตปรึกษาครูได้ปรึกษาพี่ได้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะจ๊ะ อย่าลืมนะแอดเข้ามาแอดมาหรือยังแอดกันหรือยังหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็แอดเข้ามาในกลุ่ม
หยิบเลยจ้าหยิบเลยลูก
ขยับเข้ามาใกล้ชิดอีกนิดอีกนิดคงดีใกล้ชิด วันนี้สักนิดคงดีกว่าระยะที่ทำให้หัวใจเรา